เทศบาลเพื่อพี่น้องประชาชน
ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจ คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ตามครรลองระบอบประชาธิปไตย เทศบาลยินดีรับใช้ประชาชน เทศบาลพร้อมบริการประชาชน ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจ
กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องจาวตำบลบวกค้างที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันแหมแล้วนะครับ ในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ในรายการข่าวสารจากเทศบาลตำบลบวกค้าง และเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบวกค้างนะครับ ได้มาส่งกระจายเสียงไร้สายนะครับ เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ในทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับ ข่าวที่ 1 การประชุมเชิงปฏิบัติการและฝึกการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบตำบลนะครับ หรือว่า TechMap นะครับ เมื่อวันที่ 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานี้นะครับ เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยศูนย์จัดการเครือข่าย รวมสร้างสุขภาวะชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เทศบาลตำบลบวกค้าง ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบข้อมูลตำบล โดยมีนายสมศิษย์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง เป็นประธานในการเปิดประชุม พร้อมกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับ และก็มีนายสุภชัย อธิมานะครับ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในฐานะผู้จัดการสจค.บวกค้าง เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ เครือข่ายของเทศบาลตำบลบวกค้างจำนวน 7 พื้นที่นะครับ เครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลเตาปูน จำนวน 6 พื้นที่นะครับ เครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลไกลนอกจำนวน 3 พื้นที่ พื้นที่ศูนย์ประสานงาน สปง.ขับขี่ปลอดภัยนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำซึม และศูนย์ประสานงาน สปง.ขับขี่ปลอดภัย เทศบาลตำบลวังทอง โดยมีวิทยากรและพี่เลี้ยงฝึกอบรมได้แก่ ศูนย์ฝึกอบรมข้อมูลองค์การบริหารส่วนตำบลตำหนักธรรมนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมข้อมูลเทศบาลตำบลแม่ข่า เทศบาลตำบลวังผาง เทศบาลตำบลสันนาเม็ง และองค์การบริหารส่วนตำบลเตาปูนนะครับ ซึ่งการจัดประชุมดังกล่าวนะครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ แล้วก็แนวคิด หลักการ วิธีการพัฒนาระบบข้อมูลตำบล การพัฒนาทักษะและการฝึกปฏิบัติจริงในการลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตรวจสอบข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และก็นำเสนอข้อมูล โดยใช้เครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล TechMap ได้แก่ ข้อมูลระดับบุคคล และครอบครัว และระดับกลุ่ม ชุมชน และการฝึกอบรม ได้มีการลงพื้นที่ในตำบลบวกก้างนะครับจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านปะตาน หมู่ที่ 4 บ้านร้อยพ่อหมู่ที่ 6 บ้านร่องกองเข้า และบ้านหนองเนียงหมู่ที่ 13 นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้นำชุมชน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้หื้อความร่วมมือในการที่ พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบวกก้างได้ลงพื้นที่ไป นะครับ แล้วก็ข่าวที่2นะครับจะเป็นข่าวการแข่งขันฟุตบอลนะครับ การแข่งขันฟุตบอล งานกีฬาสีต้านภัยยาเสพติดตำบลบวกก้างนะครับประจำปี 2567 นะครับ เริ่มแข่งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 24 มีนาคม 2567 นะครับ ณ สนามโรงเรียนวัดปะตานนะครับ รายละเอียดก็จะมีฟุตบอลเยาวชน รุ่นอายุบ่เกิน 12 ปี ฟุตบอลอาวุโส แล้วก็ฟุตบอลประชาชนนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันฟุตบอลนะครับก็คือ ประจำวันที่ 24 นะครับ ก็จะมีสาย A แล้วก็สาย B นะครับ เป็นฟุตบอลรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะมี หนึ่งนะครับ ก็จะมี บ้านจังเปี้ยน หมู่ 10 แข่งกับบ้านปะตาน หมู่ 4 นะครับ แล้วก็ 2 บ้านร้อยพ่อม หมู่ 6 แล้วก็บ้านยาปาย หมู่ 7 แข่งกับบ้านร่องกองเข่า หมู่ 9 กับหมู่ 12 3 บ้านตนดู หมู่ 3 บ้านแม่แตหมู่ 5 แข่งกับบ้านบวกก้าง หมู่ 2 บ้านกอเสเลียหมู่ 8 บ้านหนองเนียง หมู่ 13 แข่งกับบ้านบวกก้าง หมู่ 1 นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟุตบอลรุ่นประชาชน บวกรุ่นอาวุโสนะครับ ครับ คู่ที่ 1 บ้านล่องกองเข้า หมู่ 9 กับหมู่ 12 แข่งกับบ้านบวกก้าง หมู่ 1 คู่ที่ 2 บ้านปะตาน หมู่ 4 แข่งกับบ้านบวกก้าง หมู่ 2 คู่ที่ 3 บ้านร้อยพ่อม หมู่ 6 กับบ้านยาปายหมู่ 7 นะครับ แข่งกับบ้านเกาะเสลียมหมู่ 8 แล้วก็บ้านหนองเนียงหมู่ 13 นะครับ บ้านช่างเพี้ยนหมู่ 10 แข่งกับบ้านตนดู หมู่ 3 แล้วก็บ้านแม่แตหมู่ 5 นะครับ แล้วก็คู่ที่ 5 นะครับ ทีมอาวุโส D แข่งกับทีมอาวุโส B คู่ที่ 6 ทีมอาวุโส C แข่งกับอาวุโส A นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางของวันที่ 25 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดตำบลบวกก้างนะครับ ก็จะเป็น ฟุตบอลเยาวชนอายุบ่เกิน 12 ปีนะครับ อันนี้ก็จะขอย้อนกลับมาวันที่24กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาราง ฟุตบอลรุ่นเยาวชนอายุบ่เกิน 12 ปีนะครับ ก็จะมี 1 โรงเรียนวัดป่าตาลนะครับ รายชื่อทีมนะครับ แล้วก็ 2 โรงเรียนบ้านบวกก้าง ครับ แล้วก็ 3 โรงเรียนบ้านเกาะเสลียมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันต้านภัยยาเสพติดนะครับ ฟุตบอลรุ่นอาวุโส ก็จะมี 4 ทีมเหมือนกันนะครับ ทีม D ทีม B ทีม C แล้วก็ทีม A ครับ ครับ ก็จะมีอยู่ 4 ทีมนะครับ แล้วก็ ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวที่ 3 จะเป็นข่าวขุดลอกลำเหมือง ปรับปรุงระบบส่งน้ำเพื่อการเกษตร ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่นะครับ เมื่อวันที่ 21 นะครับ กุมภาพันธ์ 2567 เทศบาลตำบลบวกก้าง นำโดยนายสมศิษย์คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกก้างนะครับ ได้มอบหมายให้กองช่าง ไปดำเนินขุดลอกลำเหมืองใส่ไก่ในพื้นที่บ้านโป่งหมู่ที่ 11 นะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการกำจัดวัชพืช และเปิดน้ำหื้อสามารถไหลผ่านได้สะดวก แล้วก็เกษตรสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวที่ 4 นะครับ ประชุมคณะสงฆ์ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เทศบาลตำบลบวกก้าง นำโดยนายสมศิษย์คำยอนนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้างนะครับ ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะสงฆ์เทศตำบลบวกก้าง ณ วัดจังเปี้ยน ตำบลบวกก้าง ทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะหารือในการจัดโครงการอบรมศาสนา เยาวชนภาคฤดูร้อน บวชภาคฤดูร้อน ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุนะครับ ตลอดจนกิจกรรมต่างๆของคณะสงฆ์ โดยมีวัฒนธรรมตำบลบวกก้าง และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ข่าวต่อไปเลยนะครับก็จะเป็น ข่าวที่ 5 จะเป็นข่าวโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลบวกก้างนะครับ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลบวกก้าง นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมที่ 1 ก็คือการอบรมหื้อความรู้ด้านสุขภาพนะครับ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา เทศบาลตำบลบวกก้างนำโดยนายสมศิษย์คำยอนนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้าง ได้เป็นประธานในการเปิดพิธี กิจกรรมอบรมหื้อความรู้ด้านสุขภาพนะครับตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลบวกก้างประจำปี 2567 ณ วัดปะตาน ครับโดยมีกิจกรรมหื้อความรู้เกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ การใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุการหื้อความรู้เกี่ยวกับดูแลช่องปากนะครับ โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านปะตาน เปิ้นก็จะมาหื้อความรู้เกี่ยวกับดูแลสุขภาพนะครับหลัก 3 อ ก็คือการหื้อความรู้กับการป้องกันการหกล้มนะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย ตลอดจนการฝึกปฏิบัติการออกกำลังกายโดยยืดเหยียด กล้ามเนื้อ และไลน์แดนซ์นะครับ โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลสันกำแพงเฮานี้นะครับ ทั้งนี้นะครับเทศบาลตำบลบวกก้างก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของคุณค่าของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อสังคม จึงได้ดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นมาเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ได้มีโอกาสเข้าร่วมพัฒนา คุณภาพชีวิต และเป็นการส่งเสริมคุณภาพทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ ของผู้สูงอายุให้เปิ้นดีขึ้นนะครับโดยมีนักเรียนจากโรงเรียนผู้สูงอายุวัดปะตานครับ ตำบลบวกก้างเนี่ยเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะครับก็มีมากกว่า100ท่านเลยนะครับที่มาเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับ ครับต่อไปเราก็จะไป ข่าวที่ 6 เลยนะครับข่าวสุดท้ายของเราจะเป็นข่าวงดเผาอย่างเช่นเคยนะครับที่เราได้กล่าวมาตลอดช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 30 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ระบุว่าการกำหนดช่วงเวลาเผาในช่วงปีที่แล้วนะครับก็คือปี ปี 65 นะครับ ภาพรวมมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ เพราะมีฝนช่วยนะครับ แต่มาในปี 66 เนี่ยครับ ก็จะมีแนวโน้มที่รุนแรงขึ้น เพราะพบการลักลอบเผานะครับ ซึ่งวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ก็ได้ตรวจ พบจุดความร้อนมากถึง 107 จุดเลยนะครับ แล้วก็เจียงใหม่ก็ อย่างเช่นเคยนะครับ ก็ประกาศห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 30 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งถ้าหากใครฝ่าฝืนนะครับ ก็จะบังคับใช้กฎหมายทุกกรณีนะครับ ถ้ามีความจำเป็นที่ จะต้องเผานะครับ ต้องได้รับการอนุมัติจากศูนย์บัญชาการอำเภอนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผ่านระบบไฟดี ระบบไฟดีก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะขอเผา แล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติจากอำเภอนะครับ แล้วก็ หากใครที่บ่สะดวกที่จะโหลดแอปมา เราก็สามารถเข้าไปแจ้งในอปท.พื้นที่ได้นะครับ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยนะครับ 3 วันนะครับ วันนี้เราก็จะมี5ข่าว 6 ข่าวนะครับ 5-6 ข่าวที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวมานำเสนอ ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็กลับมาพบกันได้ทุกวันอังคาร แล้วก็ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ ท่านใดที่ มีเรื่องราวอะไรอย่างต่างๆ หรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างต่างๆ ที่จะร้องเรียนหรือว่า คำถามอะไรอย่างต่างๆ สามารถแอดไลน์ บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรม LINE หรือว่าเข้าไปที่แอปกล่องก็ได้นะครับ แล้วก็สแกน LINE ของเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาเข้ามาได้นะครับ ในแอปพลิเคชัน LINE ของเฮาก็จะมี คำร้องอะไรอย่างต่างๆมากมายนะครับ ที่ให้ทุกท่านสามารถได้เข้าไป ดูได้เข้าไปเล่นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของระบบฐานข้อมูลเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานะครับ ก็จะเป็นระบบ GIS หรือว่า ระบบในการร้องเรียนต่างๆนะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างต่างๆเกี่ยวกับ การจัดการขยะ หรือว่าด่านกองช่าง หรือว่ากองคลังอะไรอย่างอี้ ท่านสามารถที่จะ พิมพ์เข้ามาถามเฮาได้นะครับ เพราะว่า หลังบ้านของเฮาก็จะมีแอดมินในการตอบ ในการตอบข้อมูลของท่านนะครับ ทุกเมื่อเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมีข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ปิ๊กมาพบกั๋นได้นะครับ ทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ เวลา 16 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ หากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ตวยนะครับ กับผมนายณัฐพล ปินตาสม ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ